ไส้กรอกจ้าไส้กรอก วันนี้เราทำไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ และเราก็ทำคลิปมาให้ดูด้วย ขั้นตอนแรกเราก็ไปล้างไส้ก่อนเลยนะคะ ไส้เนี่ยเราใช้ไส้แห้งที่เขาหมักเกลือมาแล้ว เราต้องล้างให้ดีนะคะ ล้างให้สะอาด ล้างผ่านน้ำหลายๆน้ำนะคะ ความยากของมันอยู่ตรงที่ ไส้เนี่ยมันยาว พอมันยาวแล้วเนี่ยมันก็จะพันกัน พันกันเป็นปม การมานั่งแกะปมเนี่ยมันเสียเวลานะคะ เนี่ยความยากมันอยู่ตรงนี้บางทีหงุดหงิดเลยนะคะ ต้องใจเย็นๆนะ ลูกผัวนี่อย่าให้เข้าใกล้นะคะ ตอนล้างไส้ เมื่อล้างเสร็จแล้ว เราก็มาทำการยัดไส้ค่ะ เรามาทำการยัดไส้ เราใช้เครื่องนะคะ เราไม่ได้ใช้มือ นะถ้าใช้มือเนี่ยวันนี้ทั้งวันก็ไม่เสร็จนะ การยัดไส้เนี่ยมันจะเร็วนะคะ ไม่เสียเวลาเท่าไหร่นี่ ตอนเสียเวลาตอนนี้เลยค่ะ การปั้นลูก เราจะไม่ใช้เชือกผูกนะคะ เราไม่ถนัดจริงๆ เราจะใช้วิธี ปั้นแล้วก็ลูด ปั้นแล้วก็ลูดแบบนี้นะคะ แต่วิธีนี้ทำให้ไส้ขาด ฉะนั้นก็ต้องมีเทคนิคและความชำนาญในระดับหนึ่งแหละ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะคะ แล้วคุณภาพของไส้ต้องดี เมื่อคุณภาพของไส้ดีราคาก็สูงนะคะ ราคาของไส้แห้งเนี่ยขึ้นทุกปีนะคะ ต้นทุนทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นต้องทำด้วยความระมัดระวัง ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปจัดการเรียงใส่ตะแกรงเพื่อเข้าเตาอบค่ะ เราจะไม่ตากแดดนะคะ ต่อให้มีแดดร้อนแดดแรงแค่ไหนเราก็ไม่ใช้แดดนะคะ เพราะว่าเราสู้แมลงวันไม่ไหวค่ะ แมลงวันฝุ่นนะคะ เราไม่เอาค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้รอแห้งแล้วเราก็จะทำการแพ็คค่ะ